อันนี้ได้ยินเสียงไหมเนี่ยแม่งเลย ผม โอเคคือตอนเนี้ยแม่งดึกละ เสียงดังไม่ได้ <laughs> ขอโทษ คือตอนเนี้ยผมย้ายมาอยู่แบบตัวคนเดียวแล้วกำแพงห้องอ่ะมันค่อนข้างบางเลย เลยตอนเนี้ยแม่งต้องเหมือนกระซิบพูดอ่ะ กูจะมาบ่นขนส่ง ส้นตีนเหี้ยนี่ให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ตอนเนี้ย ผมอะพูดเสียงดังไม่ได้นะคะทุกคน โอเคนะเพราะงั้นก็คือขอร้องให้แบบหาหูฟังมาใส่แล้วเปิดเสียงดังๆให้ได้เลยก็ดีค่ะเพราะว่าทางเนี้ยไม่สบายด้วยเสียงแหบด้วยเสียงเลยดังไม่ได้ กูจะมาบ่นขนส่งให้ฟัง โอเคย้อนกลับไปเมื่อ3วันที่แล้วค่ะ3วันที่แล้วตัวของไทยเนี่ยตัวของเขาเนี่ยได้ทำการ ย้ายเข้า แบบ เข้าคอนโดหอพักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือย้ายมาอยู่ตัวคนเดียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเงิน จากการใช้เงินเก็บของตัวเองมาการอยู่คนเดียวนะอะ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีแต่ว่าทางที่เนี่ยเขามีหมอนเขามีปลอกหมอนเขามีเตียงให้นะแต่คือเขาไม่มีผ้าห่มให้ ทางนี้เลยต้องสั่งผ้าห่มเอาเองทางนี้ทำการสั่งจากในแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง แล้วทางร้านเนี่ยก็จัดส่งให้ตามปกติแต่ได้ทำการ ส่งให้กับขนส่งอันหนึ่งไว้แก ฉันจะไม่เอ่ยชื่อขนส่งนะ ซึ่งขนส่งเนี้ยไม่มีคน complain เยอะมากแล้วฉันเพิ่งเห็นเว้ยหลังจากที่กูโดนกับตัวเองอะ วันนี้ต้องเป็นวันที่ ขนส่งเหี้ยเนี่ยต้องส่งพัสดุให้กู2อย่าง1คือหมอนข้าง2คือผ้าห่มกับปลอกหมอนข้างแล้วก็ปลอกหมอนอื่นๆแล้ว ประเด็นอะ ของอะมันบอกว่า จะมาส่งแบบมันบอกว่าจะเริ่มส่งให้แบบ ตั้งแต่ 10:50 น.ยันตอนนี้กูก็ยังไม่ได้ของ จนกระทั่งตอนเย็นเนี่ยทางเขาเนี่ยได้ทำการ ทั้งหมดโอเค ตัวเขาอะได้ทำการอันนี้เว้ย โทรไปทาง อันนั้นเลยสำนักงานเลยแกคือไม่รอแล้วทางนี้ก็เลยโทรไปทางสำนักงานว่ากูไม่ได้ของไอ้เหี้ย กูรอมาถึงเย็นแล้วเนี่ยไอ้ซัดของกูอยู่ไหนเย็ดแว่อะไรเงี้ยทางนี้ก็ได้ทำการโทรไปเขาบอกว่าเขาจะติดต่อประสานงานเจ้าหน้าที่ให้อะไรอย่างงี้ซึ่งแกเวลาเรา มีของอะ เวลาเราเช็คพัสดุอะแม่งจะมีเบอร์โทรของคนส่งของให้อะเก็ตว่า ซึ่งมึงพอกูโทรไปอะรู้ปะแม่งเกิดอะไรขึ้นพอกูโทรไปหาคนส่งของปุ๊บแม่งมีเสียงขึ้นมาว่าหมายเลขนี้ไม่มีในระบบก็คือเบอร์โทรเนี้ยไม่มีจริงเว้ยเบอร์โทรอันเนี้ย ยังไม่เกิดยังไม่มีใครใช้ยังไม่มีใครแบบ ทำเบอร์นี้ออกมาเว้ยเท่ากับว่า เบอร์เหี้ยเนี่ย แม่งเป็นเบอร์ปลอม ไม่มี แล้ว ประเด็นคือ แบตจะหมดไอ้เหี้ยแบตจะเพิ่งหมดไอ้สัตว์แป๊บนึงนะขอชาร์จแบตหน่อย โอเค กูยอมเปลืองไฟ อ่ะ เล่าต่อเลย แล้วทีนี้ ฉันโทรไปเท่าไหร่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมเว้ยว่า ไม่สามารถโทรหมายเลขนี้ได้เพราะว่าหมายเลขนี้ยังไม่มีในระบบ อ่ะทีเนี้ยทำไงอ่ะก็เลยทำการโทรไปหาสาขาของบริษัทขนส่งอันเนี้ยของสาขานี้ว่าเอ้ยกูติดต่อพนักงานมึงไม่ได้นะไอ้เหี้ย แล้วประเด็นอะ ประเด็นคือ แล้วประเด็นคือติดต่อไม่ได้ มันมีบอทมีเป็นบอทเสียงผู้หญิงอะว่า อะไรวะให้ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยทางเราจะทำการติดต่อกลับไป กูก็ทิ้งเบอร์ไว้เลย กูทำอย่างเงี้ยประมาณ4-5รอบตั้งแต่ตอนเที่ยงอะยันปัจจุบันเนี้ยก็ไม่มีเบอร์ของสาขาไอ้เหี้ยเนี่ยติดต่อกูกลับมาสักคนเลยเว้ยจนกูต้องโทรหาสาขาใหญ่ในกูแบบในกรุงเทพเลย กูโกรธอยู่นะ อย่าขำดิ กูก็เลยทำการโทรหา สาขาใหญ่ในเมืองเลยว่าไอ้เหี้ยเบอร์อะไม่มี สาขานั้นอะก็ไม่มีการติดต่อกลับมาหากูช่วยด้วยตอนแรกอะคุยดีๆ เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะจัดการนู่นนี่ให้นะคะ เดี๋ยวนู่นนี่แบบจะจัดการให้รอบแรกคุยดีๆรอบสองกูโทรไปพี่หนูยังไม่ได้ของเลย1 ทุ่มแล้ว1 ทุ่มแล้วค่ะยังไม่ได้ของเลยเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาประสานงานให้นะคะเดี๋ยวแบบนู่นนี่นั่นรอบสาม รอบสามก็ไม่ได้แก แบบเหมือนเดิมเขาไม่มีความรับผิดชอบเลย แล้วคือฉันอะไม่สบายเพราะว่าฉันไม่มีผ้าห่ม แล้วคือตอนนี้ฉันเป็นไข้หวัดใหญ่ คืออ้วกอาเจียนน้ำมูกไหล แบบเจ็บคอสุดๆเลย แล้วคือกูไม่มีผ้าห่มไม่มีผ้าห่มอะไอ้เหี้ยแล้วคือของแม่งก็ไม่มาส่งคือกูต้องเป็นหวัดตายอะกูพูดเลยนะถ้ากูเป็นหวัดตายหรือปอดบวมนะกูจะโทษไอ้บริษัทขนส่งหัวควยนี่อันดับแรกเลยไอ้เหี้ย ไม่ขอเอ่ยนะว่าบริษัทสีอะไร ชื่อบริษัทอะไรไม่ขอแบบยังไม่เอ่ยแต่ถ้าใครมีเพื่อนกับเขาใน Facebook อ่ะก็น่าจะรู้แล้วว่าขนส่งอะไรเว้ยเพราะว่าขนส่งอันเนี้ยแม่งมีดราม่ามานานมากแล้วซึ่งกูไม่รู้แบบมีคนร้องเรียนกับขนส่งคนเนี้ยแบบสาขาเนี้ยเยอะมาก จริงแล้วคือป่วย คือกูจะนอนยังไงอะนอกจากตอนเนี้ย แบบแกฉันเสียเงินไปเยอะมากเลยนะกับการสั่งของชิ้นนี้อะแก แล้วแบบ คือถ้าจะสั่งแก๊ปแบบสั่งแก๊ปให้ไปซื้อผ้าห่มที่แบบโลตัสแมคโครมันก็ได้แหละแต่มันแพง คือเท่ากับว่า แบบกูจะเสียเงินซื้อผ้าห่มสองครั้งโดยเปล่าประโยชน์เลยเว้ย get ว่าซึ่งฉันอะไม่มีตังค์ขนาดนั้นอะฉันต้อง save ตังค์เอาไว้ไปจ่ายค่าอื่นๆแบบค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ get ว่า เออ <coughs> แล้ว แบบ เหนื่อยอะ ฉันโทรตามจนเหนื่อยเลยเว้ย ตอนแรกโทรไปมีการตอนโทรไปอะตอนโทรไปสาขาใหญ่ประมาณ2-3ครั้งอะ มีการตัดสายฉันทิ้งด้วยแกแบบไม่โทรคุยแบบตอนเราแบบขอคุยกับพนักงานใช่ปะแม่งก็จะมีเสียงรอสายแล้วพูดว่าเออแบบกรุณารอสายสักครู่นะคะอะไรเงี้ยทางเราจะทำการติดต่อพนักงานให้ ประมาณ2-3ครั้งอะพนักงานตัดสายฉันทิ้งเว้ยแบบไม่คุยกับฉัน แบบมึงคือ กูจะทำยังไงกูป่วยอยู่กูไม่มีผ้าห่มอะ แบบ คือตอนเนี้ย ตอนนี้คือตอนเนี้ยก็น่าจะต้องไปยืมเงินเพื่อนเพื่อไปซื้อผ้าห่มที่แมคโครแล้วอะแบบที่โลตัสอะ แต่แบบประเด็นคือฉันสั่งแบบออนไลน์มาไงแล้วถ้าสมมุติว่าแบบ สั่งไปซื้อมาเพิ่มอีกอันนึงเท่ากับว่าฉันต้องมีผ้าห่มสองอันเหรอมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องฉันอยู่คนเดียว แบบ fail มากแบบทุกอย่าง fail มาก อีดอกเดินแบบเดินเกิดกูแท้ๆกูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ แล้วเนี่ย search Google เลยนะตอนที่ของแม่งตอนแบบ6 โมงเย็นอะฉัน search Google เลยเนาะติดต่อพนักงานฉันได้อะฉันอะไม่เคยตามเพจ Facebook ของไอ ขนส่งนี่ฉันไม่รู้ฉันก็ไปติดตามแล้วก็ไป ทักหาใน Facebook เลยว่าเออพอดีว่ารอมาตั้งแต่เวลานี้จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ของเลยค่ะพี่ มีแต่บอทตอบ ไม่มีคนจริงๆตอบมีแต่บอทนู่นนี่นั่นตอบ ของของฉันก็ไม่มีทุกอย่างก็คือแบบ ไร้ความรับผิดชอบมากแกแล้วพอฉันไปส่องเพจอะ แบบ ในเพจในคอมเมนต์อะส่วนมากจะมีแต่คนด่าเว้ยแบบเฮ้ยกูโดนดองของมาแบบมันเดือนแล้วกูยังไม่ได้ของเลยบางคนคือแบบโดนพนักงานขนส่งอะขโมยของแล้วคือฉันอะ แบบเบอร์ติดต่อพนักงานอะไม่มีอะแกคือแบบติดเบอร์ติดต่อพนักงานขนส่งอะไม่ยังเป็นเบอร์ปลอมที่ไม่มีอยู่จริงในระบบอะมึง คือ 300-400 500กว่าบาทที่สั่งมาก็คือแบบ เศร้านะสู คือแบบมึงกูจะร้องไห้ แบบจริงๆนะ คือแบบแก แบบ ไอ้ที่กูสั่งไปอะแม่งแบบราคาพอๆกับงานคอมมิชชั่นงานหนึ่งของฉันเลย <laughs> แบบแกคือฉันต้องรับคอมมิชชั่นหนึ่งแบบประมาณสองงานหนึ่งงานเพื่อแบบมาสั่งของแล้วกูโดนโกงอะนะ แบบ แกมัน fail ว่าฉันเศร้าว่าฉัน แบบไม่รู้ดิ คือฉันอาจจะโดนเอาของไปก็ได้เว้ยแกแบบโดนเอาของไปโดน ริบของอะโดนโกงอะโดนแบบจิกกี้อะแบบเล่นไม่ซื่ออะ เก็ตว่า คือเบอร์พนักงานก็ไม่มีอยู่จริง คอลเซ็นเตอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกู โทรไปหาสาขาแบบจังหวัดก็ไม่มีการติดต่อมา มีผ้าห่มกับหมอนข้างค่ะสองอย่าง มีชุดเป็นชุดผ้าห่มก็คือเป็นผ้าห่มแล้วก็ปลอกหมอนหมอนข้างหนึ่งใบแล้วก็ปลอกหมอน ธรรมดาอีกสองใบแล้วก็หมอนข้างรวมกันเป็นเจ็ดอย่าง คือฉันสั่งของเจ็ดอย่างไปอะ กูก็ไม่ได้ นี่ก็เลยทักไปหาแม่ค้าแบบแม่ค้าขายของออนไลน์ที่ฉันสั่งซื้อมาจากเขานะทักไปหาร้านเลย แล้ว แม่ค้าก็บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้ ต้องรอแบบคือแม่ค้าก็บอกว่าคือระบบขนส่งอะตัวแอปอะมันเป็นคนจัดการให้เองแม่ค้าไม่สามารถเลือกขนส่งเองได้ เพราะงั้นแม่ค้าก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะคือตอนนี้ต้องทำไงคือแบบ ไม่มีใครช่วยเหลือฉันได้เลยตอนนี้คือทักหาแม่ค้าแม่ค้าก็ช่วยไม่ได้ ทักหาสาขาใหญ่ของขนส่งก็ไม่ช่วยกูอีก ทักโอ้คือแบบ แกมันเฟลอะฉันเศร้าแล้วเนี่ย หลายอย่างแบบ หลายอย่างมัน ไม่รู้ดิ คือก็คงต้องไปนอนใต้เตียง ให้ทำให้ตัวไม่โดนลมอะไอ้เหี้ยคือกูจะป่วยตายแล้ว ก็จริง นี่ก็คือไม่รู้จะทำไงละ คงมาบ่นแค่นี้แหละ ขอโทษที่เสียงเบา เพราะว่ามันดึกแล้ว คนข้างห้องเขาจะนอน เพราะงั้นก็ See you again ค่ะ มาบ่นแค่นี้แหละ แบบ ทุกคนถ้า ฉันตุยนะถ้าฉันตุยเย่นะ มึงไปโทษไอ้ขนส่งนั้นเลยนะเว้ยที่ไม่ยอมส่งแบบผ้าห่มมาให้กูห่มอะ นั่นแหละ ถ้ากูตุยนะ ถ้ากูตุยนะ แล้วกูเป็นข่าวว่าแบบอะไรวะ แบบคนขี้บ่นใน YouTube ตายห่าเพราะแบบขนส่งแม่งไม่ส่งผ้าห่มมาให้ห่มจนป่วยตายแหละ มึงไปโทษบริษัทขนส่งนั้นเลยนะเว้ย คือตอนนี้ป่วย ตอนนี้ก็คือป่วย ไม่มีผ้าห่มอีกก็คือป่วยไปอีก เพราะงั้น เว้ย ไปแจ้งอะไรนะเขาสคบแจ้งอะไรก็ได้ให้แม่งแบบว่าอันนี้ดิ ก็คือนั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังเราบ่น ไว้เจอกัน กินข้าวแล้วค่ะ กินข้าว นับว่าเป็นข้าวไหมนะ ไม่ ก็นับแหละมั้งกินข้าวแล้วค่ะ เพราะงั้นก็ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆ